สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมนุกพ่อบ้านเกมเมอร์นะครับผมวันนี้จะมาสอนท่าดีใจแบบมาริโอ บาโลเตลลี่ครับก็จะเป็นท่าเบ่งกล้ามของเขานั่นแหละซึ่งเป็นท่าที่แบบโอ้โห create มาได้ยังไงไอ้ท่านี้เนี่ย <laughs> ก็จะมีทั้งสองรูปแบบครับทั้งจอยทั้งคีย์บอร์ดนะฮะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่คีย์บอร์ดกันก่อนเลยครับท่านผู้ชม มา วิธีก็คือเอาเมาส์ออกก่อนเกี่ยวไหมเนี่ย เอาโดนงัดคว่ำไปซะอย่างนั้นอ้าวผมกด page up แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจ่ายให้เพื่อนวิ่งไปยิงก่อนนะฮะ อ่ะ โทมัสมุลเลอร์ครับจะเป็นคนยิงคนแรกครับยิงเข้าไปฮะโอเค วิ่งฉีกออกมาจากเพื่อนนะครับอย่าให้เพื่อนกอดได้ครับนั่นไง เอาใหม่ฮะ <laughs> โดนเพื่อนสะกิดครับแล้วก็ไม่ได้ครับอ่ะมัสโจแล้วกันมาจิโอนะฮะยิงเข้าไปครับ วิ่งฉีกออกมา วิ่งออกมาโอเคจังหวะนี้ไปเอาลูกบอลมาทำไมเนี่ย เอ้ย เอาไหม ผมจะได้ สอนวิธีกดไหมเนี่ยวันเนี้ย พอคนมันเยอะมันก็จะอย่างนี้ฮะอ่ะฮาเมสฮาเมสปั่นโค้งแล้วกัน วิ่งออกมา โอเคนี่แหละได้กดแน่นอนครับวิธีกดครับ Control Z ขึ้นลงฮะนี่ครับผมจะเป็นการเบ่งกล้ามอีท่านี้ฮะ โอเคก็ถือว่า <laughs> ประสบความสำเร็จครับได้เบ่งกล้ามแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวอีกสักลูกครับเผื่อใครยังดูไม่ทันนะฮะวิธีกดคือ อ่ะเดี๋ยวเอาเซอร์จิโอ รามอสไปยิงก่อนแล้วกันอ่ะยิงเสาแรกไปครับวิ่งฉีกออกมาฮะวิ่งออกมารอกล้องตัดครับไม่ตัดก็กดได้นะแต่ว่าถ้ารอกล้องตัดมันจะ work กว่า Control Z ขึ้นลงฮะนี่ครับผมเซอร์จิโอ รามอสเบ่งกล้ามไปนะฮะ นั่นแหละครับเป็นวิธีการกดท่าดีใจท่านี้นะฮะโอเค ต่อไป เดี๋ยวนะผมเสียบจอยก่อนขอเสียบจอยแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม อ่ะท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงตึ้งตึงตึ้งของจอยผมแล้วนะฮะอ่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวลองขยับจอยดูก่อน โอเคฮะใช้ได้มา เอาเมาส์ออกไป แพทริกวิเอร่าอ่ะผมจะใช้โทมัสมุลเลอร์ยิง ไม่เอาเอาฮาเมสแล้วกันฮาเมสมันจะดีใจเองไหมอ่ะยิงครบสามลูกแล้วนั่นไง ยิงสองลูกครับมันไม่ดีใจให้เอ้ยมันไม่ให้กดท่าดีใจแล้วอ่ะ อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาอีกสักทีแล้วกันฮาเมสแย่งบอลไม่ได้ครับ โทมัสมุลเลอร์ โทมัสมุลเลอร์นี่จะดีใจเองอีกไหมอ่ะ ลองหน่อยสิอ่ะโอเควิ่งฉีกออกมาครับจอยนี่กดง่ายมากฮะวิ่งออกมาครับรอกล้องมันตัดนะฮะ รอกล้องตัดกล้องก็ไม่ตัดสักทีอ่ะโยกอนาล็อกครับมันวิ่งหลุดเฟรมไป ต้องขออภัยคุณผู้ชมจริงๆ <laughs> ที่ผมทำอย่างนี้เนี่ยเพราะว่า ผมยังไม่ได้ลงโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะฮะ เอา กด page up อย่างนี้แล้วกัน ลูก้าโทนี่ครับจะเป็นคนวิ่งไปยิงเองแล้ว อ่ะยิงเข้าไปครับลูก้าโทนี่โอเควิ่งเฉียวมา จังหวะนี้ผมไม่รอกล้องตัดแล้วนะผมกดเลยแล้วกันอ่ะรอก็ได้ ขึ้นลงฮะเห็นไหมโยกอนาล็อกขวาขึ้นลงแค่นี้เองครับ นั่นแหละเท่านี้ก็ได้เบ่งกล้ามแล้วนะฮะเดี๋ยวซ้ำอีกสักทีหนึ่งแล้วกันเผื่อใครดูไม่ทันนะจะได้ไม่ต้องไปกด replay ดูเอาใหม่ มาฮาเมสแย่งบอลมาได้ครับแล้วก็จ่ายต่อที่ลูก้าโทนี่ฮะมา ลูก้าโทนี่ ยิงโค้งๆหน่อยแล้วกันโอเคแล้วมันก็ดีใจเองไปแล้วอ่ะ อืม อะไรเนี่ยยิงเข้าลูกเดียวลูกที่สองดีใจเองเลย นะเดี๋ยว รอบนี้เป็นแพทริกวิเอร่าแล้วกันท่านผู้ชม อ่ะอย่าให้เพลงมันดับไปครับอ่ะโรนัลโดก็ได้โรนัลโดยังไม่ได้ยิงใช่ไหม โรนัลโดครับปั่นด้วยเท้าซ้ายเอาว่าไงเข้าไปฮะ ก็วิ่งออกมาครับวิ่งวนๆออกมารอกล้องตัดครับแล้วก็อนาล็อกขวาขึ้นลงครับนี่ครับแค่นี้เองครับแค่นี้ก็ได้เบ่งกล้ามละอ่ะโอเคท่าต่อไปท่าสุดท้ายผมจะแถมครับซึ่งท่านี้เนี่ย เอ่อผมยังไม่รู้วิธีกดด้วยคีย์บอร์ด นะฮะผมกดเป็นเฉพาะจอยครับจะเป็นท่ากังนำสไตล์ฮะเห็นคนถามมาบ่อยเหมือนกันมีคนถามบ่อยมากครับ หลายคนด้วยถามว่าพี่กังนำสไตล์กดยังไงฮะอ่ะผมจะเอาแพทริกวีเอร่าเป็นคนยิงแล้วกันนะอ่ะปั่นโค้งเข้าไปโอเคกังนำสไตล์ให้กดอย่างนี้ฮะ แอล หนึ่ง แล้วก็กดอนาล็อกขวาลงครับนี่ฮะเห็นไหมมันจะกังนำสไตล์ให้เองครับนี่แหละวิธีกดมันก็มีอยู่แค่นี้ครับไม่ยากเลยสำหรับจอยนะฮะ โอเคแล้วเดี๋ยวคลิปนี้พ่อบ้านก็คงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับไอ้กังนำสไตล์เนี่ยแบบคีย์บอร์ดกดยังไงใครกดเป็นรบกวนคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้วยนะฮะจะได้ทำคลิปสอนใหม่ๆต่อไป จะได้ทำคลิปสอนใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่าสำหรับกังนำสไตล์นะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมกดเป็นเฉพาะจอยสติ๊กจริงๆฮะโอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ